ตอนนี้เราไม่ นอนเรียบร้อย Good morning and welcome back to another vlog ค่ะทุกคนชีวิตแอร์ไทยในอเมริกาอยู่กับกิ่งค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ชื่อกิ่งค่ะ เป็นแอร์โฮสเตสสายการบินหลักอยู่ที่อเมริกาค่ะ ใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe นะคะ เวลา vlog ใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดเนาะกิ่งอัพ vlog ทุกๆสัปดาห์เลยจะเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตในอเมริกา พากินพาเที่ยวหรือว่าจะเป็น flightattendant vlog ค่ะ แล้วก็อีกช่องทางการติดตามหนึ่งกิ่งมี Instagram นะคะ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยก็คือกิ่ง Southern นะคะ ในนั้นเนี่ยกิ่งจะ active ทุกวันเลยมี IG Story ด้วยเผื่อใครเล่น IG นะคะ ก็ไปกดตาม follow กันได้ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ กิ่งตื่นมาอยู่ที่ North Carolina อยู่ที่ Charlotte ค่ะ ขอเล่าย้อนไปนิดนึงแล้วกันเนาะเมื่อวานนี้ทำจริงๆต้องทำ3 flight แต่ว่า flight สุดท้าย cancel ไปนะคะ ก็เลยทำให้ ต้องมานอนที่ Charlotte นะคะ จริงๆต้องไปนอนที่ Asheville เนาะแต่ก็ทำให้เวลา layover หรือว่าเวลานอนที่ Charlotte เนี่ย 20 ชั่วโมงทุกคน Pick up time น่าจะราวๆบ่าย4โมงเย็นค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง แล้วก็เมื่อคืนนี้ที่กลับเข้ามาที่ถึงที่โรงแรมเนี่ย กิ่งกับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ลูกเรืออีกคนนึงเนาะ ก็ออกไปที่ Whole Foods Whole Foods ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแบบออร์แกนิกออร์แกนิกนะคะ คือชอบมาก ครั้งสุดท้ายที่ไปอ่ะ ตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ฟลอริดาแล้วอ่ะ คือนานมากแล้ว ทุกคนกิ่งก็ได้เป็น creamer นะคะ ตัวนี้ทุกคน คือไม่เคยลองแล้วก็อ่านชื่อแบรนด์แอบไม่ออกนะคะทุกคน เป็น Superfood Creamer base มาจาก Plant Based นะคะ ก็มีส่วนผสมของ coconut ด้วยนะคะ กิ่งก็แนะนำนะเผื่อใครไป Whole Foods นะคะ อีกอย่างหนึ่งลูกเรืออีกคนหนึ่งเขาชวนไปซาวน่าที่โรงแรม ตั้งแต่ย้ายมาจากที่เมืองไทยนะ เอาจริงไม่เคยไปสปา ไม่เคยไปซาวน่า ร้านทำเล็บนานๆที คือปกติจะทำเอง อะไรที่ทำได้ก็จะทำเอง อะไรที่มันเกี่ยวความสวยความงาม ก็คือจะกลับไปทำที่ไทย ก็เปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยแล้ว ข้างในก็เป็น bathing suit นะคะ เป็นชุดว่ายน้ำ <laughs> ไม่ได้ plan เลย แต่ว่าโชคดีมากที่ติดชุดว่ายน้ำมาในกระเป๋าทุกคนต้องมีชุด summer ชุดหน้าหนาวหน้าร้อนเอาให้ครบนะคะ ติดกระเป๋าไว้ตลอด ช่วงนี้เป็นช่วง summer ด้วยเนาะ เอาเงี้ยเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้วทุกคน เดี๋ยวจะให้แบบ ไม่รู้จะถ่ายบรรยากาศได้หรือเปล่าเนาะ ยังไงแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากแล้วกัน ลงมาที่ห้องซาวน่าเรียบร้อย ข้างนอกมันจะเป็นจิมนะคะ ซึ่งไม่มีคนเลยวันนี้คือเงียบมาก แล้วก็ในห้องซาวน่าด้วยนะคะ มีลูกเรืออีกคนหนึ่งลงมาด้วยเขาไปแบบ set up ในห้องซาวน่าเราเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเพราะว่าเขาไป work out อยู่ข้างนอกนะคะ จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า flight delay ทุกคน ตอนนี้ flight delay ไปเป็น 6 โมงมั้ง มี extra time ที่จะอยู่ที่นี่ หรือไม่แน่ค่ะจะติดอยู่ที่นี่อีกวันหนึ่ง ก็ไม่มีใครรู้นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนรู้อีกทีหนึ่งเนาะ เมื่อกี้เพื่อนลูกเรือคนหนึ่งเขาปรับ temperature ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ set up ในห้องก็คือไม่มีใครเลย แล้วก็เริ่มจะอุ่นๆขึ้นแล้วนะคะ เป็นตัว heat มีนาฬิกาแล้วก็มีที่นั่ง เดี๋ยวใส่เป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็เป็น towel นะคะ เป็นผ้าเช็ดตัวแล้วก็เข้าไปกะจะอยู่ถ้าห้องมันร้อนแล้วก็คิดว่าคงอยู่ประมาณ 30 นาทีนะคะ สรุปว่ามากัน2คนกับลูกเรือคนนึงตอนนี้หัวเปียกไปหมดเลยเดี๋ยวต้องอาบน้ำสระผมนะคะ แล้วก็เสียเหงื่ออยู่ในซาวน่าประมาณครึ่งชั่วโมงแบบว่าไม่ได้ซาวน่ามานานมากมันรู้สึกเพลียๆเพราะว่าเสียเหงื่อไปเยอะ ต้องกินน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย มีเอากับข้าวมานะคะ แฟนทำอาหารอินเดียเป็นแบบเคอรี่มาให้นะคะ เดี๋ยวจะลงไป heat up แล้วก็เมื่อวานนี้ได้แอปเปิลมาด้วยนะ จากที่ Whole Foods นะคะ แล้วก็มีสลัดเหลือ ก็คืออาหารยังมีอยู่เยอะเลยเหมือนกันนะคะ กินได้อีก2มื้อได้นะ เดี๋ยวจะลงไป heat up ก่อน แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวนะคะ ลงไปอุ่นข้าวที่ล็อบบี้มาเรียบร้อย อันนี้เป็นแกงกะหรี่แบบอินเดียที่แฟนทำนะคะ แกงกะหรี่ไก่ ใส่พวกแครอทแล้วก็แบบ mix vegetable นะคะ เดี๋ยวกินก่อนเลยจะบ่าย 2แล้วหิวเวอร์ อาบน้ำเปลี่ยนชุดไปงีบมาอะไรเรียบร้อยพร้อมไปบิน ตอนนี้บ่าย 3:39ใกล้4โมงนะคะ แล้วก็ pick up 4โมง10นาที เดี๋ยวก็คงเตรียมตัวอะไรอย่างงี้ให้เรียบร้อยเก็บของแล้วก็ลงไปข้างล่าง วันนี้หายใจยาวๆทำ3 flight ก็ชาร์ลอตนะคะ ไปที่เดสตินฟลอริดา แล้วก็กลับมาที่ชาร์ลอตอีกรอบนึง แล้วก็ชาร์ลอตไปเดมอยส์นะคะ ไม่เคยไป ใครอยู่ที่นั่นบ้างหรือเปล่านะคะ มีอะไรให้ทำบ้าง เพราะว่าจะไปเลโอเวอร์คืนนี้นะคะ ที่ไอโอวา เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เลย เพราะว่าวันนี้กินทำ3 flight คงไม่ได้มาคุยด้วยแล้วนะคะ <laughs> มันจะยุ่งๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้เป็น day 3 of 3 หรือว่าวันสุดท้ายของ 3 day trip แล้วกิ่งตื่นมาอยู่ที่ไอโอวานะคะ อยู่ที่ Des Moines ไม่เคยมาที่นี่เลย เปิดหน้าต่างดูเมื่อกี้เนี่ย เป็นลานจอดรถนะคะ แล้วก็วันนี้อุณหภูมิ 60 กว่าฟาเรนไฮต์ซึ่งถือว่าเย็นมากสำหรับดัลลัสที่100กว่า 110 ฟาเรนไฮต์มา 60 ฟาเรนไฮต์นะคะ มีร้านอาหารไทย search ดูอยู่ประมาณ 10 นาทีแถวนี้ เดี๋ยวจะออกไปกินร้านอาหารไทย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำอะไรก่อน แล้วก็จะไปหาข้าวกินนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ เราออกไปกินข้าวกันดีกว่าทุกคนไปค่ะ outfit วันนี้ก็มีอยู่ชุดเดียวทั้งทริปนะ สายเดี่ยวแล้วก็กางเกงขาสั้นนะคะ รองเท้าก็รองเท้าแตะด้วยนะ คู่นี้คือแบบพกสบายชอบเอาไปตอนแบบเลโอเวอร์เพราะมันเบานะคะ แล้วก็bum bag อันนี้เนี่ยได้มาจาก Amazon ก็คือถูกมากประมาณ 10 กว่าเหรียญเองนะคะ ใส่credit card แล้วก็กระเป๋าเงิน แล้วก็กล้องหนึ่งอันพอดีเลย แล้วเดี๋ยวเราไปกินอาหารไทยกันตอนนี้ท้องเริ่มร้องละ กินกาแฟไปแล้วแก้วหนึ่งเริ่มตื่นนะคะ ไปค่ะ หิวแล้ว
Everything goes white. I can feel the breeze. Euphoric delight. Only you and me. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be.
มาถึงที่ร้านแล้วแล้วก็หนาวมากข้างนอก แล้วก็คือใส่สายเดี่ยวมานะคะ แล้วก็ฝนตกอีกต่างหากทุกคน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็คงจะรีบกลับโรงแรมนะคะ พวงนะคะ เหมือนแบบพวกพริกน้ำส้ม อะไรแบบนี้ กลับมาแล้วหลังจากที่ไปกินร้านอาหารไทยมานะคะ กินราดหน้าไก่ทุกคน portion แบบจานอย่างเงี้ย <laughs> กินหมด กินเสร็จแล้วคือง่วงมาก สังเกตว่าตอนนี้ตาปลือๆอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็พอกินเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไป grocery ต่อด้วยไปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ได้ เป็นถุงมาเลยนะคะ แล้วก็ได้น้ำ bubble tea มาด้วย ชื่อว่า hy-vee Grocery นะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย ไม่เคยเห็น grocery นี้มาก่อนเลยเป็นครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็น bubble tea รส mango passion fruit green tea อร่อยด้วยเป็นเจลลี่ข้างในด้วยนะคะ ตอนแรกซื้อน้ำส้ม หยิบน้ำส้มมาแล้วเรียบร้อยขวดเล็กๆ ปรากฏว่าเห็นอันนี้เออ กินอันนี้ดีกว่านะคะ กินน้ำตาลดีกว่า แล้วก็ไหนลองมา haul grocery นะคะ สิ่งแรกเลย 5.99 เหรียญ เป็น pork bun เป็นรสบาร์บีคิวทุกคน 4 ชิ้น ซื้อมาเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำ flight กับตลาดฟลาเวอร์ช่วงแบบเป็นเวลาที่กำลังจะเริ่มหิว คือตอนนี้กำลังอิ่มๆ แต่แบบเดี๋ยวพอจะเริ่มต้องไปทำ flight จะหิวนะคะ เพราะว่าจะ departure ตอนประมาณทุ่มกว่าๆอะไรเงี้ยก่อนไปแบบเสิร์ฟผู้โดยสารต้องกินให้อิ่มๆ ต่อมานะคะ เป็นศรีราชา noodles อันเนี้ยราเมนอันเนี้ยไม่เคยเห็นเลยนะบอกเลย อาจจะมีขายที่อื่นคนอื่นอาจจะเคยเห็นแต่เราไม่เคยเห็นเลยนะคะ อันนี้เป็นรส original ค่ะ ก็อีกอันนึงฝากไปซื้อฝากซื้อไม่ใช่ฝากไปซื้อฝาก ซื้อฝากคุณแฟนด้วย อันนี้เป็นรส extra spicy แบบ hot hot เผ็ดเผ็ดแซ่บๆ อันนี้คงจะให้คุณแฟนกินนะคะ <laughs> เขาชอบกินศรีราชา แบบซอสอะไรอย่างเงี้ย ซอสพริกอะ่ะ เออ มันเป็นยี่ห้อของซอสพริกใช่ไหมล่ะ มันก็เดี๋ยวลองมาเผ็ดๆดู อันนี้น่าจะกล่องละ 3.98 เหรียญ แล้วก็ Bubble Tea 2.99 pork bun 5.99 วันนี้กิ่งหมดไป 17.57 เหรียญนะคะ Grocery Haul ก็อิ่มๆค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะไปอาบน้ำแล้วก็จะไป นอนเล่นก่อนที่จะ pick up 6:30ยังมีเวลาอีกนิดหน่อยนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยทำแค่ flight เดียว one flight home นะคะ ก็คือ1 flight กลับบ้านเลย วันนี้จะได้กลับบ้านเราเย้ดีใจมากทุกคน โอ้บอกแล้วไม่ชอบมาบินนานๆนะคะ 3 วันนี่คือ max ละถ้าให้4วัน 4 วันนี่คือแบบ no no นะคะไม่เอา <laughs> ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อน คือตอนนี้ตาปือมากทุกคนยิ่งพูดยิ่งจะหลับนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีก็คือที่บ้านเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีแล้วกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วก็ไปบินก่อนเนาะ